มูลนิธิสวนหลวงรเก้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ มารับเลยค่ะเรียนเชิญด้านหน้านี้นะคะ และคำถามสุดท้ายท้ายสุดใครตั้งใจฟังดูยังไม่ย่อท้อนะคะคุณพี่ด้านนู้น
ชนค่ะชน สวยงามมากๆ อันนี้คือดอกหงอนไก่
อยากได้พัสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ
ข้างหลังก็เป็นดอกอ่า
สำหรับงานนี้อันนี้คำถามง่ายๆเลยถ้าตอบไม่ได้นี่แสดงว่าไม่ได้ละไม่ให้เข้างานนะคะคำถามนี้จะถามว่า
ดอกทานตะวัน
งาน มีทั้งหมดตั้งใจฟังก่อนนะคะ ตั้งใจฟังก่อนนะคะอย่าเพิ่งยกมือ งานมีทั้งหมดกี่วัน และหนึ่งวันเนี่ยเปิดให้ชมงานตั้งแต่คะกุญแจรถมอเตอร์ไซค์กล้องถ่ายภาพแนะนำให้ติดตัวเข้างานไปด้วยนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะจัดให้ทุกท่าน
mini heart
เริ่มต้นจากวีลแชร์ ตามด้วยเก้าอี้แถวแรก แถวที่สองแถวที่สามตามลำดับกันไป ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินกับการเข้าชมงานในรอบนี้ค่ะ ถ่ายรูปสวยๆแล้วอย่าลืมช่วยกันประชาสัมพันธ์ ให้สอบตกนะคะ เธอคือพลัง ของ
สวยงาม
ของ
ความพยายาม
ถึง ถึงหนึ่งทุ่มรอบละกี่นาทีคะ
โอ้โห
สามสิบนาทีเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
แขนจะหลุด